โอ้ย มาให้ปลาให้เหยื่อปลายามมื้อแลงอะ มาพ้อปลาตายแบบนี้ก็รู้สึกเครียดคือกันครับ สาเหตุหลักๆของการตายของปลาน้อยตายนี่ก็เพราะว่า สวัสดีตอนแลงครับพี่น้อง แต่ว่ามันก็สิมืดๆแหน่จักหน่อยเนาะ มื้อนี้ก็เจอปัญหาใหญ่นะครับ ปัญหาใหญ่ของการเลี้ยงปลาในกระชังครับ ปลามันตายครับ มาเบิ่งสาเหตุของการปลาน้อยตายครับ มีอยู่สองสามสาเหตุครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ เครียดเลย ปลาตายหลายครับ ปลานิลน้อยตาย ตายเกือบเบิดเลยครับ นี่ครับ ตาย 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 กำลังสิใหญ่ ตายก่อนครับ นี่ครับ ตายเกือบ 100 เลยครับ โอ้โห เคิ่งร้อยครับ น่าสิมี 50 ขึ้นไปครับ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ๆยังตายครับ ผมฮู้แล้วครับ ปัญหามันเกิดขึ้นจากอิหยังครับ ปัญหามันเกิดจากนี่แหละครับ อันนี้มันบ่แม่นอาหารปลานะครับ อันนี้มันบ่แม่นอาหารปลาครับ มันเป็นอาหารกบครับพี่น้อง แต่ว่าเฮาเอามาให้ปลาน้อย ให้ปลานิลน้อยนี่ เพราะว่ามันสิใหญ่ไวครับ ปลานิลน้อยสิใหญ่ไว แล้วปลานิลมันกินได้หลาย มันสิกินได้หลายครับ ปลานิลน้อยเนี่ย มันพอมันกินได้หลาย เฮาให้หลาย มันก็สิตาย นี่แหละครับ กินหลาย กินบ่ ท้องแตกตายนะครับ มันกินจนท้องแตกตาย ข้อที่ 2 กระชังที่ให้เนี่ย กระชังที่เฮ็ดขึ้นมานี่ มันน้อยเกินไปแล้วครับ มันบ่สามารถ <coughs> ถ่ายเทของเสีย ก็คืออาหารที่หลายๆเนี่ย บ่สามารถถ่ายเทออกให้เบิดครับ เห็นไหมครับโอ้ตาย เป็นร้อยครับ ตายเป็นร้อย ตายเป็นร้อยครับ ก็คือน้ำอาหารของอาหารปลาเนี่ย มันก็มาเป็นผนึก ผนึก เป็นฟิล์มป้องกันบ่ให้น้ำในข้างนอกมันเข้ามาใน กระชังปลาเขาได้ครับกลายเป็นว่า กระชังปลาเนี่ยกลายเป็นถังเลยครับ วิธีการแก้นะครับ
วิธีการแก้
ก็ข้อแรกก็คือให้อาหารอย่าให้หลายครับ ข้อที่สองก็คือ ต้องมันมายก เขย่า กระชังปลานะครับ ไปเบิ่งกันครับ นี่เห็นไหมครับอันนี้ก็สิเริ่มจับเป็นฟิล์มแล้วครับ ขี้ตะลึนตะกันก็เริ่มสิจับเป็นฟิล์มคือกันแหละครับ วิธีแก้ก็คือเราต้องค่อยมันมา ทำความสะอาดนะครับทำความสะอาดล้าง อย่าให้ขี้ตะลึนมันจับครับ อย่าให้ขี้ตะลึนมันจับ นี่ครับมาเขย่าเขย่าแบบนี้ครับ นี่ครับปลาน้อยมันตาย ประมาณ 40-50 ตัวได้ครับ น่าจะเป็นครึ่งร้อยนะครับเนี่ย